สวัสดีครับผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกกาแฟแบบง่ายๆทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าปลูกง่ายขนาดไหนง่ายๆขนาดว่าเด็กน้อยก็ปลูกได้ทุกคนกาแฟเนี่ยเป็นไม้ที่แบบปลูกง่ายที่สุดไม่ตายง่ายทุกคน ถ้าใครปลูกแล้วกาแฟตายไม่รู้จะพูดยังไงมันปลูกง่ายดูแลง่ายกาแฟเนี่ยเป็นไม้ที่อึดทนใช้คำว่าอึดและทนทุกคนปลูกง่ายเรียกไปดูกันทุกคนว่าปลูกง่ายขนาดไหนแบบเด็กๆก็ปลูกกันแบบนี้แหละจิ๊บๆเลยเดี๋ยวไปดูกันทุกคน นะครับ ปลูกกาแฟนี้เราก็ปลูกปีที่แล้วทุกคนมาเล่นเราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะทุกคนเนี่ย มันก็โตช้าเพราะว่าเราเอาต้นเล็กเล็กเกินมาปลูกจริงๆเราต้องเอาต้นใหญ่ๆมาปลูกเนี่ยเพื่อนๆก็ นี้ห่างไปแล้วทุกคนเนี่ยเขาเรียกกันนี้ห่างเพื่อนไปเลย ฉะนั้นเราจะเอาต้นใหญ่ๆแบบนี้มาปลูกทุกคนเนี่ยทุกคน มันพร้อมจะออกปีหน้ามันก็ออกลูกแล้วทุกคนขนาดนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยมันหนีห่างไปเลยอะทุกคนเนี่ย นะแบบนี้เนี่ยนี่คือโตมากเลยทุกคนเนี่ย คือตอนเรามาปลูกเราเอาต้นใหญ่มาปลูก แต่ต้นลักษณะเนี้ยเพื่อนๆแบบลักษณะนี้น่ะ คือตอนเรามาปลูกมันเล็กเกินไปทุกคน หมายถึงว่ามันมีแค่4ใบ6ใบเนี่ยมันยังไม่แตกกิ่งแล้วมันเลยไม่โต ฉะนั้นผมจะแก้ไขผมจะเอาต้นใหญ่ๆมาปลูก ข้างๆไว้เลยต้นนี้เราจะปลูกไว้คู่กันเลยเพราะว่าจะได้ออกลูกทันกับต้นใหญ่มันได้สวยงามเนาะเดี๋ยวผมจะปลูกทุกคนจะขุดหลุมปลูกเลยนะเดี๋ยวไปดูกันทุกคน เราจะแก้ไขตรงนี้เลย โอเคทุกคนเราจะขุดตรงนี้ทุกคน ขุดตรงนี้เลยขุดไว้ข้างๆนั่นแหละ เอาต้นไม้มาปลูก เดี๋ยวต้นเล็กนี่เราจะพอมันโตสักระยะเราจะถอนออก เราจะถอนเราจะไม่ใช้แล้วเราจะเอาปลูกต้นไม้มาปลูก มันจะได้ไปทันต้นอื่นเขา งั้นมันไม่ทันกินมันช้าไป นะครับ ขุดแค่นี้ทุกคน แค่นี้เองครับทุกคนง่ายๆกล้วยๆทุกคน ครับง่ายๆเองครับ แค่นี้เองนะครับ ขุดไว้แค่นี้เนาะ ขุดข้างๆต้นนี้ละคนเนี่ย นะครับ ขุดแค่นี้พอ มีหลุมมันแค่นี้เนาะ ทีนี้เราจะแก้ไขเพื่อนๆเราจะแก้ไข3ต้น4ต้นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่โตเลยทุกคนเนี่ยมันเล็กเกินไปตอนเอามาปลูกมันไม่โตเนี่ย จริงๆถ้าเราเอาไว้มันโตไหมมันโตแต่มันใช้เวลาแบบว่ามันนานเกินไปอาจจะปี 2-3 ปี ก็มันจะโตสูงขนาดนี้ทุกคน ฉะนั้นเอาไว้นี่ก่อนเลยแล้วขุดจะขุดข้างๆตัวนี้เลยแล้วต้นที่มันสูงๆมาปลูกหน่อยแล้วพอมันโตขึ้นตัวนี้ค่อยถอนออก นะครับ ง่ายๆทุกคนปลูกง่ายๆแบบกล้วยๆ อ๋อ ทุกคน ตัวนี้เหรอ ตัวไหนดีวะ เสร็จแล้ว โอเคทุกคนที่เราตอนนี้เราขุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเอาต้นกาแฟนะครับ มาขุดหลุมแบบง่ายๆแบบนี้ทุกคน แบบง่ายๆเลยไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยครับ นี่เราแก้ไขไม่ถึงว่าเราตัวนี้เราจะไม่ถอนออกทุกคนเราไว้ข้างๆเราจะปลูกตรงนี้ข้างๆกันให้คู่กันเลยพอต้นนี้มันโตเราจะถอนไปปลูกที่ใหม่ ให้มันโตนี้ก่อนให้มันหมายถึงว่าให้มันแตกกิ่งให้มันโตให้มันแตกกิ่งประมาณนี้ทุกคน เราจะถอนต้นนี้ออกไปปลูกที่ใหม่ เราจะเลี้ยงเป็นคู่คือเลี้ยงไว้เฉยเลี้ยงไว้ให้มันอยู่ข้างๆให้มันโต โอเคทุกคนที่เราไป หาต้นกาแฟกัน เราจะเข้าป่านั่นเลย เนาะ ไปดูเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาเห็นต้นกาแฟเนาะ ต้นกาแฟตัวนี้มันเกิดตามธรรมชาติทุกคนมันเกิดจากที่เราไม่ได้เก็บแล้วมันตกพื้นเนาะ แล้วมันก็จะโตจะเกิดตามพื้นอย่างนี้ทุกคนนี่นะครับ ถ้าเราถอนแบบนี้ไปปลูกทุกคนเนี่ยขนาดนี้ใช่ไหมขนาดต้นนี้เนี่ยเอาต้นนี้ดีกว่า นะครับ มันยังไม่แตกกิ่งตรงนี้ทุกคนมันปลูกได้แต่ว่ามันโตช้า มันจะช้ามากแล้วมันก็จะเสียเวลาเรา หมายถึงว่ามันเสียเวลาทำมาหากินว่างั้นเถอะ เราพยายามเอาต้นที่มันแตกกิ่งแบบนี้มันจะดีทุกคนเอาแบบนี้นะ อย่าแต่แบบนี้จะดีมากเลยถ้าเป็นแตกกิ่งสูงประมาณ 50-60 เซน70 เซนได้อยู่ประมาณ60 เซนได้ตัวนี้นะครับ ให้มันแตกกิ่งปลายๆเนี่ยมันจะดีแล้วมันโตเร็วมากหมายถึงว่า ปลูกปุ๊บเนี่ย มันติดรากเลยแล้วมันอีกถัดอีกปีหนึ่งมันจะมีลูกเลยต้นแบบเนี้ย ถ้าต้นแบบนี้มันปลูกได้ทุกคนแต่มันต้องดู ใช้เวลาอีกนานมากกว่ามันจะฟื้นว่ามันจะโตเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูนะครับต้นที่มีแตกกิ่งแบบนี้นะครับมีไหม นะครับมันก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคน ผมถอนไปเรื่อยๆปลูกทุกวันนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับเราจะถอนปลูกแบบนี้ทุกคน นะครับถ้าได้แบบนี้มันก็เริ่มโตไหมพอเราปลูกมันจะโตเร็วจะเป็นแบบนี้เนี่ย นะครับนี่ นะครับนี่เราเอาต้นที่แตกกิ่งเลยมาปลูกแบบนี้ทุกคนนี่ มันจะโตเร็วโตเร็วมากเลยมันเริ่มแตกยอดนะครับนี่เริ่มแล้วเนี่ยครับ พอมันได้ตั้งหลักได้มันจะโตเร็วมากนะครับนี่อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน ว่ามีในป่านี่ไหม นี่ครับเพื่อนๆ ต้นแบบนี้พอได้ทุกคน มันเริ่มแตกกิ่งสองกิ่งแล้วแตกสองข้างแล้วทุกคนแต่ต้นมันจะโดนิดหนึ่งสูงนิดหนึ่งเราก็ขนาดนี้สูงนะครับสูงมัน60 เซน ได้นะครับเราถอนเลยดึงเลยดึงเลยเราดึงอย่างนี้ขึ้นเลยครับไม่ต้องเกรงใจว่ามันหักมันขาดนะครับ ดึงมันไปแบบนี้เลยนะครับดูดิต้นมันโดเดมาเลยอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเอาแบบนี้ไปปลูกมันจะไม่รอดทุกคน มันยากที่มันจะรอด มันรอดแต่ว่าหมายถึงว่ามันช้ามันเสียเวลาเรา พยายามเอาต้นแบบนี้ไปต้นที่มันสูงๆแตกกิ่งแบบนี้ใหญ่ๆอย่างนี้จะดีมากเลย เดี๋ยวไปดูข้างบนทุกคนอันนี้ไม่ค่อยรอดทุกคน มันเสียเวลาเรา ไปหาข้างบนกัน มีไหม อันนี้ใช้ได้ไหมนี่ พอได้ไหมตัวนี้นะพอได้ทุกคน อันนี้พอได้เราจะดึงเลยทุกคนนี่ตัวเนี้ย นี่เป็นแบบนี้ทุกคนเนี่ย สองแล้วทุกคนสองแล้ว สองแล้วทุกคน สามตัวเนี้ย นะครับสามแล้วทุกคน นี่เป็นแบบนี้เนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้กาแฟมา ต้นกาแฟมาจำนวนหนึ่งแล้วประมาณ เนี่ยเอาใหญ่ๆอย่างนี้ทุกคนนี่แบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ ต้นใหญ่อย่างนี้จริงๆเราได้ต้นใหญ่ขนาดนี้แบบนี้มันจะดีมากทุกคนนี่ขนาดอย่างนี้นะ นี่ใหญ่แบบนี้เลย มันจะดีนะครับอย่างนี้ดีมากเลย ถ้าแบบที่มี ยังไม่แตกกิ่งข้างแบบนี้มันจะปลูกมันจะถามว่าไม่ตายไหมไม่ตายแต่ว่ามันใช้เวลานาน แต่อย่างนี้มันแตกกิ่งข้างแล้วเปอร์เซ็นต์รอด ก็มีเยอะเยอะมากแต่แบบนั้นเปอร์เซ็นต์รอดก็มีเท่ากันแต่ว่ามันช้ากว่ามันจะโตได้ขนาดนี้อีกเป็นปี2 ปีอันนี้ปลูกปีหน้าก็เก็บได้เลยสามารถเก็บ ผลผลิตได้เลย เราไปดูกันทุกคน การปลูกเนี่ย สไตล์ผมเลย ง่ายๆนะครับทุกคน ไม่มีอะไรซับซ้อนจิ๊บๆเด็กๆก็ปลูกกันเลย นะเดี๋ยวไปดูกัน ส่วนปุ๋ย รองพื้นแล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตร21ทุกคน2100นะครับแล้วก็ผสมกับ16 2 0 0นะครับแล้วก็ผสมกันนะครับ ผสมกันก็เป็นแบบนี้ทุกคนผสมกันรองพื้น ปุ๋ยนี้มันโดนเปียกน้ำทุกคนมันเปียกน้ำทุกคนมันอาจจะไม่สวย นะครับ มันอาจจะไม่สวยเพราะมันเปียกน้ำมันเลยเละผมจะใส่ปุ๋ยให้หมดไปแค่นั้นเอง โอเคทุกคนเราก็จะใส่ปุ๋ยแบบ ไม่เยอะทุกคนใส่ประมาณนี้ทุกคน ไม่เยอะอย่างเงี้ยก็ใส่รองพื้นไปเลยเนี่ยใส่อย่างเงี้ย ใส่บางพื้นนะครับ อย่างเงี้ย นะครับต้องใส่เยอะหรอกต้นนิดเดียวเองทุกคน มันเละมาเลย ปุ๋ยเนี่ย นะครับ เราก็จะใส่แล้วก็จะปลูก ซึ่งไม่มีอะไรซับซ้อนนะทุกคน ง่ายๆเราลองพื้นไว้ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคนเดี๋ยวมันตายมันเค็มไป เนี่ยทุกคนใส่แบบนี้ โอเค โอเค เราเอาต้นกาแฟนี่ลงนี่ทุกคนนี่นะครับ เอาดินลงก่อนนิดนึงนะครับอย่างเงี้ย นะครับเราอย่างนั้นเราก็ เอานี่วางลงนี่เลยง่ายๆทุกคนไม่มีอะไรซับซ้อนก็เอาดินกลบเลย อย่างนี้ทุกคนเนี่ย เอาดินกลบเลยครับไม่มีอะไรซับซ้อนขุดหลุมนิดเดียว นะครับแบบนี้ ครับแค่นี้เอง จบแล้วทุกคนแล้วขุดดินกลบนิดๆหน่อยๆ แค่นั้นเองทุกคนจบ ตัวหนึ่งแค่นี้ทุกคน ง่ายๆครับทุกคนไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แค่นี้มันก็ โตทันคนอื่นเขาตัวนี้ก็อาศัยว่ามันต้นนี้มันโตเท่าตัวนู้นทุกคน นี่ตัวนี้ก็เลี้ยงไว้เพื่อมันโตแล้วก็ถอนออกไปปลูกที่อื่นตัวนี้นะครับให้เป็นคู่ไว้ โอเคทุกคนไม่มีอะไรคนซับซ้อนแค่นี้เองกล้วยๆเอง นะครับไม่มีอะไร โอเคเพื่อนๆตอนนี้กาแฟเราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยทุกคนรอเก็บได้เลยคราวนี้ปีหนึ่งนะครับนี่ก็ปลูกใหม่เนาะทุกคนนี่ ครับเราปลูกใหม่นะครับ นี่ อันนี้ก็ต้นเก่าทุกคนมันจะได้โตทันเพื่อนเขา ครับมันจะได้ทันกันทุกคนนี่ปลูกใหม่ทุกคน มันจะได้ทันเพื่อนเขาเพราะเพื่อนเขาโตหมดแล้วเราให้ระดับเดียวกัน จะให้โตเท่ากันหมดเลยนะครับนี่เพื่อนๆก็ไปไกลแล้ว นะครับปีหน้าก็มีลูกแล้วทุกคนขนาดนี้ โอเคทุกคนนี่ก็ปลูกกาแฟแบบง่ายๆจิบๆเด็กๆก็ปลูกกันใครก็ปลูกได้ทุกคน โอเคทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยนะครับ โอเคฝากติดตาม EP ต่อไป ตอนนี้ฝนตกก็รีบมาแต่ฝนกำลังลงทุกคนโอเคสวัสดีครับผมอย่าลืมฝากกด Subscribe ครับผมสวัสดีครับ